บ้านพระพิมพ์ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2550 ตั้งอยู่เลขที่ 51/7 หมู่ 8 ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย โดยเริ่มจากการรวบรวมพระพิมพ์ของเมืองสุโขทัยทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพระพิมพ์ที่ถูกค้นพบจากเมืองศรีสัชนาลัย และเมืองเก่าสุโขทัย พร้อมทั้งได้รวบรวมประวัติศาสตร์ของวัด ผู้สร้างวัด รวมไปถึงชื่อของพิมพ์พระให้ถูกต้อง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ และประวัติศาสตร์ศิลปะของเมืองสุโขทัย รวมไปถึงเมืองที่มีประวัติศาสตร์ร่วมสมัยเดียวกัน เป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และมรดกของบรรพชนให้แก่เยาวชน และผู้สนใจทั่วไป นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้รูปแบบของพุทธศิลป์สุโขทัยในรูปแบบต่างๆ แล้ว นักท่องเที่ยวยังจะได้เรียนรู้การเตรียมดิน การพิมพ์พระและการเผาเพื่อให้ได้พระพิมพ์ ดินเผาเนื้อแกร่ง จากคุณณรงค์และคุณยานพัฒน์โตอิน ซึ่งสามารถให้ความรู้ทั้งในด้านประวัติศาสตร์ของพระพิมพ์สุโขทัยและในด้านเทคนิคของการพิมพ์พระ การร่วมทำกิจกรรมพิมพ์พระ ไม่ใช่เป็นเพียงแต่การเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้มรดกวัฒนธรรมของพื้นที่ ยังสามารถท่องเที่ยวไปในตัวเอง แต่นักท่องเที่ยวจะได้มีส่วนร่วมในการสืบต่อพระพุทธศาสนา ตามคติโบราณของไทยที่นิยมทำพระพิมพ์ดินเผา ดังนั้นหน่วยงานดังเช่นอพท.หรือว่าองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน วางเป้าหมายการพัฒนาเส้นทางอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งอพท.ต้องส่งเสริมให้ชุมชน เห็นคุณค่าของความเป็นเมืองประวัติศาสตร์ พร้อมผลักดันการนำเสนอแง่มุมในแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นจุดหมายปลายทาง เพื่อทำให้นักท่องเที่ยวที่เคยมาท่องเที่ยวแล้ว กลับมาเที่ยวซ้ำอีก โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ชื่นชอบหรือสนใจในประวัติศาสตร์นำพาไปสู่การกระตุ้นการท่องเที่ยวให้มากขึ้น ผ่านโปรโมชั่น สุโขทัยลดทั้งเมืองช็อปชิมใช้
อปท.ให้การสนับสนุนในเรื่องของการมาต่อยอดในเรื่องท่องเที่ยว ต่อยอดในเรื่องการนำนักท่องเที่ยวเข้ามาค่ะ แล้วในช่วงนี้นะคะอปท.มีโปรโมชั่นพิเศษซึ่งอยากให้นักท่องเที่ยวทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรมนั่นก็คือ ลดทั้งเมืองลดทั้งเมืองในช่วงโควิดช่วงนี้นะคะ ลดในเรื่องของเข้ามาทำกิจกรรมค่ะ จากราคาปกติของเรา 300 ตอนนี้เราลดเหลือ 250 นะคะ เฉพาะผู้ใหญ่ ถ้าเด็กในราคา 180 ลดเหลืออยู่ 150 ค่ะ ถ้ายังไงก็ขอเชิญชวนนะคะ ท่านใดที่ยังไม่เคยมาสุโขทัยหรือว่ามาครั้งแรกเนี่ยอยากให้มาลองพิมพ์พระสุโขทัยด้วยกันเขาบอกว่ามาพิมพ์พระครั้งหนึ่งในชีวิต ก็จะได้อานิสงส์เพื่อที่จะสืบทอดอายุพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปีค่ะ ยังไงก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันที่บ้านของเราค่ะ
นับได้ว่ามรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของเมืองสุโขทัยที่นักท่องเที่ยวและคนรุ่นใหม่ จะได้มาร่วมเรียนรู้รูปแบบและลักษณะทางศิลปะของพระพิมพ์แบบต่างๆ อันแสดงให้เห็นถึงศรัทธาและความเชื่อทางพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าของผู้คนในอาณาจักรสุโขทัยเมื่อครั้งอดีต ใช่เป็นเพียงแต่การเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้มรดกวัฒนธรรมของพื้นที่ได้ท่องเที่ยวเท่านั้น แต่นักท่องเที่ยวจะได้มีส่วนร่วมในการสืบต่อพระพุทธศาสนาตามคติโบราณของไทยต่อไป ปิยฉัตร เกตน้อยถ่ายภาพ มินศาสตราคม สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก รายงาน